สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมวิชัย จิตต์เสรีนะครับ กำลังทำรายการพบสถาปนิกนะฮะ รายการนี้เนี่ยผมเคยทำกับคุณหญิงหญิงสิทธินีปิ่นโตนะฮะสมัยอยู่ช่องเจ็ดกับช่องเก้ารายการสนทนาสถาปัตย์ ปัจจุบันนี้คุณหญิงหญิงได้เสียชีวิตไปแล้วผมก็อยากจะทำรายการนี้เพื่อรำลึกถึงท่านเพราะท่านเป็นคนจุดประกายให้ผมทำรายการนี้ขึ้นมา ซึ่งรายการนี้ก็สามารถได้รางวัลเมขลานะฮะที่อยู่อาศัยดีเด่น ยอดเยี่ยมประจำสามปีซ้อนเลยนะฮะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ไอ้รายการต่างๆก็จะมีสคริปต์มากมาย เราก็รวบรวมมาทำเป็นหนังสือนะฮะหนังสือช่างประจำบ้าน นะฮะหนังสือตัวนี้เนี่ยมันจะรวบรวมหัวข้อที่สำคัญสำคัญ ในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองที่บ้าน หรือจะคุยกับผู้รับเหมาก็สามารถคุยได้โดยที่รู้ทันผู้รับเหมาไม่โดนผู้รับเหมาหลอกนะฮะแต่เนื้อหาต่างๆในนี้เนี่ยผมก็พยายามจะทำเป็น มีการ์ตูนประกอบนะมีการ์ตูนประกอบเพื่อที่จะอ่าน และเข้าใจด้วยแล้วก็ทำสามารถทำเองด้วย หัวข้อต่างๆมีเยอะมากนะฮะผมก็จะพยายามจะทำรายการทยอยทยอยไปให้ครบนะฮะก็มีเกี่ยวกับช่วงนี้ก็บ้านรั่วบ้านซึม บ้านทรุด นะฮะเกี่ยวกับพื้นผนังฝ้าเพดานหลังคาแล้วก็รวมถึงระบบ ไฟฟ้าประปานะฮะทุกอย่าง air condition การจัดสวนการตกแต่งภายใน กฎหมายเกี่ยวกับบ้านจัดสรรและกฎหมายต่างๆเทศบัญญัติที่ควรจะรู้เอาง่ายๆท่านผู้ชมสามารถเข้าใจได้ด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยระบบการ การที่จะเผยแพร่ความรู้ต่างๆเนี่ยมันสะดวกขึ้น สมัยก่อนผมทำทีวีเนี่ยค่าเวลาเนี่ยแพงมาก นาทีหนึ่งเป็นแสนนะฮะแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายและอะไรต่ออะไรสมัยนี้นี่ง่ายขึ้นผมเลยคิดขึ้นมาว่าเราจะทำเป็นออนไลน์ขึ้นมาเป็นคลิปออนไลน์สั้นๆให้ผู้ชมสามารถ ดูแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยสามารถถามเข้ามาใน inbox ผมได้แล้วผมก็จะพยายามจะตอบให้ได้ทุกคนนะฮะเพื่อจะเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้รู้ต่างๆพวกนักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้ได้เอาไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะฮะแล้วก็บ้านต่างๆของท่านผู้ชมที่มีปัญหาก็สามารถจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองหรือถามเข้ามาได้ นะฮะส่วนใหญ่ที่ที่สามารถที่จะถามเข้ามาหาผมเนี่ยนะฮะก็สามารถ เข้ามาทางด้าน กดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe แล้วกดติดตามได้ นะฮะในรายการผมซึ่งมันเป็นรายการใหม่นะฮะผมอาจจะขอฝากท่านผู้ชมไว้ให้ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ท่านสามารถถามเข้ามาได้ทุกทุกปัญหาเลยนะฮะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังเป็นสถาปนิกออกแบบอาคารอยู่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ บริษัทอสังหาทั้งหลายที่เกี่ยวกับทำตึกสูงอยู่ด้วยนะฮะงั้นเรื่อง เรื่องปัญหาต่างๆถามมาได้เรื่องการออกแบบการวางผัง ตกแต่งภายใน interior landscape พวกนี้ถ้าผมช่วย สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ก็ยินดีครับสามารถถามเข้ามาได้ได้เลยนะครับวันนี้ผมอาจจะต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ